เกมสตาร์ทไปแล้ว
อ้าวไปเลยเหรอโอเคไป เดี๋ยวนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราหน้าเป็นยุงนะครับซึ่ง อยู่ใน map ยุงนั่นเองโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดนดูดเลือดโอ้โหว่าถึงตายเลยเหรอเนี่ยนี่ครับมันเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องไล่ดูดเลือดคนอื่นนะครับนี่อุ้ยเจอเจ้าหมีแล้วเจอเจ้าหมี <laughs> เจอเจ้าหมีแล้ว
ดูดเลือ
โอ้ยโอ้ย
ด
โอ้ย
เรียบร้อยอิ่ม
โอ้ยฉันเพิ่งเข้ามา2 ครั้งฉันก็ตายแล้วเหรอเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องไล่ดูดเลือดชาวบ้านนั่นเองเพราะฉะนั้นเราเก็บลูกกลมๆนี้ก่อนจะเพิ่มแบบว่าเลเวลให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็โดนดูดอีกแล้ว
ไอ้แกฆ่าเจ้าต่อตอร์ปิโดได้ยังไง
เนี่ยครับมันจะเล่นยากหน่อยเพราะว่าคนเยอะมากนี่แต่ว่าเราสามารถเพิ่ม speed ได้นะโดยการนี่ Robux 29นี่เพิ่มแล้วเราก็จะ speed up แล้วทีนี้ก็หนีจากพวกนี้ได้นี่เป็นไงวู้เอา
โอ้ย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 ขอโท
โอ้ย
ษแกมาโดนฉันทำไมเราขอโทษ
อะไรเนี่ยนี่คือโดนทุกคนเลยนะเนี่ยทุกคนแล้ว speed up ของฉันมีอ๋อมันมีเวลาจำกัดโอเคเราสามารถที่จะวิ่งได้หมุนหมุนหมุนไปวู้
เราอย่ามาใกล้กันเชื่อฉันเราอย่ามาใกล้กันเราอยู่ห่างกันไว้
ไม่เดี๋ยวฉันจะกินแกเองเจ้าคูบอดิ
เฮ้ยขอโทษก็ไม่ได้ตั้งใจไง
โดนแน่นอนพวกเราจะไม่ใช่แบบว่าเป็นมิตรกันในแบบนี้
เอาพูดเองนะ
1,000แล้ว ได้โดนแน่
เฮ้ยฉันก็เป็นมิตรนะแกก็เป็นมิตรกับฉันนะเจ้าต่อ
จริงเหรอ
มิจฉาชีพ
แกเป็นคนเดียวเถอะ
เอาไปละฉันเวลเยอะนะบอกไว้ก่อนเลยของฉันเยอะนะ
นี่โอ้ยนี่ดูดเลือดคนนี้ก่อน ดูดเลือดคนนี้ก่อนเรียบร้อยด
ว้าเจ้าต่อตอร์ปิโดมันใหญ่แล้วอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันโดนดูตาย
ี โอ้ยเจ้าหมี <laughs> เจ้าหมีตายไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยแต่ว่าไม่ โอ้โหเรียบร้อยฉันโดนไปแล้วอ่ะโอ้โห
พวกเราต้องร่วมมือกันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดไม่งั้นเราจะไม่รอดแน่
เอ้า พระเอ๋นี่โดนเหมือนกันเหรอ
นั่นน่ะดิ
โดนเหมือนกันเลย
งั้นไปเราร่วมมือกันเราร่วมมือกัน
เราต้องทำไงเนี่ย ฉันว่านะเราต้องมีโล่ก่อนใช้โล่ป้องกันแล้วฟาร์มโล่39 Robux ไหนดูซิว่าได้ผลไหมนี่ฉันมีโล่แล้วเป็นไงมันก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วโอ้เขามีตั้ง 50,000 เลยเหรอเนี่ยโอเคงั้นเราวิ่งหนีก่อนโอ้เขาก็โอ้ยเขาจ้องจะกินเราดูดเลือดเรานะเนี่ยวิ่งหนีก่อนแล้วเจ้าหมีช่วยด้วยวิ่งมาทางนี้มันมีห้อง VIP ไหมเนี่ยโอ้ยนั่นไงห้อง
นี่
VIP อยู่นู่นโอ้ยแกนี่วิ่งไวมาก
รู้จักเปล่าผียายสปีดอะฮะ
อะไรเนี่ยแต่ละคนฉันว่าฉันไปห้อง VIP ดีกว่าน่าจะปลอดภัยมากกว่าโอ้โห
โอ้ระวังระวังนะไอ้ตัวหัวเนี่ยมันใหญ่มากเลยเว้ยเรียบร้อยแล้วตัวนั้น
เฮ้ย เอ้ยเอา เฮ้ย
โดนเขมือบไปแล้ว
แชมป์คนใหม่
เดี๋ยวตัวเล็กกินตัวใหญ่ได้ด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจะต่อตามวิดีโอแกเอาเข้าไปแอบก่อนดีกว่าเชื่อฉัน
โอเค เข้ามาฟาร์มในนี้ก่อนนะครับห้อง VIP มีเพื่อนๆเสนอมาว่าพี่ยังไม่รีวิวห้อง VIP เลยแต่ละด่านโอเคนี่จับโปเกบอลก่อน <laughs> มีโปเกบอลด้วยแล้วก็มีลูกแก้วดราก้อนบอลอีกว้าวอุ้ยเดี๋ยวทำไมอุ้ยไวมากโอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียว 30,000 แล้วเหรอไวเกินไปปะ 40,000 แล้วโอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วอย่างนี้ <laughs> แค่เพียงเข้ามาในห้อง VIP เราก็สามารถที่จะเทพได้ทันทีนะครับทุกคน <laughs> นี่ครับเราก็สู่ฟุตบอลเลยมาโปเกบอลโลกก็มานะครับลูกกลมๆมาหมดนี่มันแบบอะไรเนี่ยนี่มันยุงจริงปะเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ยุงแล้วเนี่ยสามารถดูดได้ทุกอย่างเลยขอแนะนำนะครับแบบนี้ไม่ใช่ยุงแล้วเปลี่ยนใจเป็นแบบหลอดดูดนะครับ <laughs> 80,000 แล้วโอ้โหเอา 100,000 เลยปะล่ะแล้วเรามาดูกันแล้วเราก็เพิ่ม speed ไปเดี๋ยวดูนะทุกคนกวาดเรียบ VIP ไปแล้วเครื่องสังหารมาเลย
โอ้ย อะไรนะหัวโตๆตรงนู้นน่ะโอ้โห
โดนแน่ นี่
เละขอบใจมากเจ้าต่อตอปิโด
เฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิอย่ามาทางนี้ดิ
นี่ นี่ดูดเลือดดูดเลือดปึ๊บแกนี่โดนเรียบร้อย นี่ไม่เหลือไม่เหลือนะครับไม่เหลือสักคน
ว้ายมาทางนี้แล้วถอยก่อนถอยก่อน
คนนี้คนนี้คนนี้ดูดเลือดโอ้นี่ต่อจากไปโดนดูดเลือดนะครับหัวโตเลยคนนี้ล่ะมา VIP นะไม่กลัวดีเรียบร้อยกวาดทั้งแมปกวาดทั้งแมปคูบอดิ
แล้วไปทางนู้นจ้า
นี่แก้แค้นที่ทำกับฉันไว้ไปแล้วโอ้
เอาต่อตอปิโดช่วยด้วยไอ้ได้มันจะมาฆ่าหนู ไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไหนไหนไหนใครทำหมี
เนี่ย
โดน
ไอ้นั่นน่ะ
ดีแด่
ดูดมาเลยโดนจับแด้ไม่ได้จะลูกพี่ฉันฮ่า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 ลูกพี่ครับจัดการมันไอ้นี่ตัวไอ้ลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นไอ้ลูก
ได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันทำอะไรตอนไหน
ชิ้นลูกชิ้น ว้าวสมน้ำหน้าลูกพี่ไอ้หน้าแก่ตัวหน้าแก่หน้าแก่ตัวนั้นแหละ ว้ายสมน้ำหน้า ว้าเป็นไงจะลูกพี่ฉัน
ใครห้ามรังแกหมีเด็ดขาด
ไอ้ใครห้ามจะแกไอ้นี่ตัวผู้หญิงเนี่ยตัวผู้หญิงตัวนี้เลยเนี่ยฆ่ามันเลยครับพ่อครับฆ่ามันเลยครับพ่อนี่ตัวเนี้ยครับพ่อตัวนี้นี่หนูกินมันก่อนก็ได้ครับพ่อนี่อย่างเงี้ย <laughs> เป็นไงล่ะจะลูกพี่ฉัน
ได้แหละ เออ โอ้ไม่มีใครมาใกล้ฉันเลยอ่ะเจ้าหมี
<laughs> นั่นน่ะดิไม่มีใครมาใกล้พวกเราเลยอ่ะเจ้าต่อจะไปดู
ว้าย
เอ้าเดี๋ยวนะมันทำงี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
เฮ้ย
ฉันโดน
อะไรอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
คูบอดี
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนะเพิ่งรู้มันทำงี้ได้ด้วยเหรอ
ทำไงหรอ
ทำอะไรอ่ะก็ไม่บอกอ่ะ
หมีอย่าหมีเรียบร้อย
ทำอย่างนี้หรอโอ้ทำอย่างนี้นี่เองไหนๆลองดูดิโอ้โห เข้าใจแล้วมันสามารถดูดตัวใหญ่ได้
ทำไงอ่ะ
นี่ไง นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดก็เอาหัวไปจิ้มมันก็จะดูดเลือดลองดูดิลองดูแกลองจิ้มฉันดู
ไหน
ไปจิ้มตรง
เห็นไหม
อ๋อ
ข้างหลังเขา
เข้าใจป่ะนี่มันจะดูดเลือดได้นี่เข้าใจป่ะ
อ๋อ โอเค
เอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ก็คนตัวใหญ่สามารถอ๋อคนตัวเล็กสามารถฆ่าตัวใหญ่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่อย่างนี้
ใช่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 โอ้ยสนุกแน่งานเนี้ย
แต่ก็แค่ห้ามโดนปากมันนี่แหละ
ใช่ห้ามโดนปากใช่ห้ามโดนปาก
โอ้ย ฉันโดนแล้วอ่ะอ๋อโอเคสนุกแล้วทีนี้ก็คือหลักการก็คือใช้ speed แล้วกันนี่ speed
ไอ้นี่ใช้ speed บอกเลยตัวเล็กก็ดูดตัวใหญ่ได้
ใช่ใช้ speed speed
โอ้โหเจ้าต่อตอร์ปิโดระวังนะ
โดนแน่ เอ้าทำไมฉันโดนน่ะ
ว้าว
อ้า เอะ
นี่จุดเด่นมันคือ
คุณยายจะระวังอะไรล่ะเราสามารถจัดการตัวใหญ่ได้คุณยาย
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่เนี่ย
โอ้ได้เราต้องหาจังหวะไปจิ้มหลัง
นี่ไง
อย่างนั้นแหละ
เรียบร้อย
อย่างนั้นแหละเจ้าต่อตอร์ปิโดดูดมัน
เรียบร้อย
ดีแล้วก็ขวานให้หมดขวานให้หมดดีขวานให้หมด
เฮ้ยตัวอย่างนั้นแหละเจ้าต่อตอร์ปิโดมันแกล้งฉันเห็นป่ะดูดมัน
ดีครับ
อี
ก็คือตัวเล็กสามารถดูดตัวใหญ่ได้และสิ่งที่เราฟาร์มไปก็ไร้ความหมายอะสิ
ไปเฮ้ย
ว่า
มันดูดเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันดูดมันคือ ไม่เอาไป
แย่งชิงตัวใหญ่แย่งชิงตัวใหญ่แล้ว
ไปดูดตัวใหญ่กันดูดตัวใหญ่แย่งตัวใหญ่แย่งดูดตัวใหญ่
เดี๋ยวเพิ่ม speed ก่อนเพิ่ม speed ก่อนเพิ่ม speed ก่อน
ไอตัวใหญ่เป็นเป้าเลยนะใครตัวใหญ่เป็นเป้าเลยนะ
ตัวใหญ่วิ่งไปดูดที่หมดอะบอกเลย
เพิ่ม speed แล้วหมุนนี่ไปด้านหลังไปด้านหลัง
ไป เรื่อยๆตัวนี้ คนละข้างคนละข้างก็ต่อตอร์ปิโดดูดอย่างนั้นแหละเป็นไงล่ะ
นี่แน่
ระวังหลังระวังหลังมีตัวหัวทองไประวังหลังเจ้าต่อมีตัวหนึ่งไปนั่นน่ะเออนั่นแหละไอ
นี่แหละ นี่ไง
ไอ้อย่างนั้น
ตัวนั่นแหละ
มีตัวเจ้าต่อดูดตายเลยอ่ะ
แกจะมาทำไมแล้วเจ้าหมี
เพราะฉันจะมาช่วยแก
ระวังหลัง
ไง
ระวังหลังเจ้าต่อระวังหลัง
ฉันไม่ระวังแล้วฉันมีวิธีแล้วชิดกำแพง
มันจะมาฆ่ามันจะมาดูดเจ้าต่อตอร์ปิโด
โกงว่ะ
ชิดกำแพงแล้วอะ
ฉันอยากดูดไอ้เจ้าโงกุลตัวเนี้ย
นี่ฉันชิดกำแพงแล้วดูดิ
โอ้โห ทำไมแกขี้โกงจังเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
เขาไม่ได้เรียกว่าโกงเขาเรียกว่าเทคนิค
อ๋อ สุดยอด
มาสิมาสิ
มาดิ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 
ชิดกำแพง เดี๋ยวฉันปัดเป็นแบบที่ปัดน้ำฝนรถยนต์เลยดิดู
โอ้นีเป็นไงล่ะ
เรียบ่ร้อยโดน เล่นแล้ว
เดี๋ยวครูบอดี้มากันดิเดี๋ยวให้เป็นเดี๋ยวให้เหยื่อพวกเราจะเป็น
โอเคได้ได้
tag team กันเข้าใจป่ะ
ได้เลยได้เลย
นี่มาเล่นบอลลูนด่านมาเล่นบอลลูนด่านเร็วมาอยู่นี่
ดีตัวนี้ กูรู้ว่าวันนี้มามาล่ะดู
มาอยู่นี่
มาปะล่ะมาปะล่ะมาปะล่ะ
มาดิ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 มาดูด
นั่นแหละโดนไป
ยาฮ
จมูกฉันูยาวกว่ามาดิมาโอ้ยแกนี่เราจมูก
ซะ
ฮะ
ยาวกว่ามาดิมาเอาเปล่า
มาบอลลูนด่านมา
นู่นนู่นนู่นไอ้โงกุลอยู่นู่นู
มาด
โงกุลอยู่นู่น
ไอ้ลงคนเดียวมานี่แน่
ดูดมาดูดมันนั่นแหละ
มาดิมาดิ
สวย
เสร็จยาย
เรียบร้อย อ่ะแกดดี้คุณบอดี้ออกไปถ่ายคอนเทนต์นะเดี๋ยวฉันจะเฝ้าตรงนี้
ได้
ว้า
จำไว้
ดูดให้คุณบอดี้ขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เห็นเมื่อกี้ จมูกมันเป็นโดนเองอ่ะ เฮ้ยแกนี่จะมาใกล้ฉันทำไมอ่ะ
เจ้าหมีเอะ
ไหนเจ้าหมีอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่เนี่ย600อยู่เลยเนี่ยไล่ดูดชาวบ้านอยู่
แกโกหกมาเนี่ย
ไม่ได้โกหกฉันพูดจริงฉัน
แล้วทำไมจมูกยาว
รักพวกของ ฉันไม่ได้โกหกฉันไม่ได้พี่ดอกพี่โอนะบอกไว้ก่อนเลย
พีอคิโอเลยเหรอพีดอกคิโอนี่ฉันจะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไอ้จะมาดูดฉันทำไมไอ้บ้า
ดูดด้วยมันว้ายเจ้าหมี
ร้อย
เฮ้ยตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมากเจ้ายุงตัวเล็กเยอะมากนี่
เยอะไม่เยอะไม่รู้แล้วแกดูฉันทำบ้าไงไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
เฮ้ย
เรียบร้อย
ฉันโดนแล้วว่ะไม่มีคนกันให้เลย
โดนแล้ว
ก็แกฆ่าฉันไง
วิ่งไปกันไม่ทัน
เอาไปฉันจะ speed
เจ้าต่อตอร์ปิโดช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเจ้าหมีระวัง
ช่วยด้วย
ดูดหลัง
ดูด
เอาทำไมดูดไม่ได้อ่ะ
ดูดพวกเราอะ
ได้ อย่ามา
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเก็บโอ้โหใคร
เอาไป
เดี๋ยว
ระเบิดเนี่ย
เฮ้ยโอ้ใครนิวเคลียร์
ใครระเบิด
เอาไป
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงเหรอโกรธอะไรใครมา
เจ้าต่อ
ใครนิวเคลียร์กูโอ้
นิวเคลียร์มา
my god
แล้วฉันตายพอดีเลย
เอาต่อจะไปดูแกนิวเคลียร์แกนิวเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ฉันนิวเคลียร์แล้วตอนนี้ก็ตัวใหญ่หายแล้วเอาละฉันกลับมาครองบัลลังก์เหมือนเดิมแล้ววู้ไหนเฮ้ยมา
ไอ้เจ้าเอาต่อจะไปดูตัวนั้นดูดมันเลยดูดมัน
เรียบร้
เรียบร้อย
อย สมน้ำหน้า
ผมน้ำหน้า
มาแล้วนี่แหละไหน
ข้างหลังเจ้าต่อจะไปดูข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ นี่แหละมาสิ
นี่ตัวนี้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 นี่นี่นี่
นี่แหละไหนตัวไหน
เราต้องปกป้องเจ้าต่อตอร์ปิโดและแกนนี่
นี่ดูดเล่
ใช
ยจะมาดูดหมีทำไมอ่ะแกจะฆ่าฉันทำไม
ฉัน แกอยู่หลังฉันสิ
ก็ฉันอยู่ก็ฉันดูดอยู่อ่ะ
นี่แหละเจ้าหมีระวังวิ่งไม่เร็วแล้ว
มาเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันจะเป็นบอดี้การ์ดคอยคุ้มแกเองนะ
ไม่ต้องเลยเจ้าหมี
บอดี้การ์ดหรือบอดี้การ์ด
ไม่ต้องหรอกคุณยายไหนอะบริการ
อ้าว นี่แน่นี่แน่บังอาจมันทำเจ้าต่อตอร์ปิโดเหรอนี
นี่
่
นี่ไงบริการเลยตายแล้ว อะไรอะ
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเห็นไหมยายตัวใหญ่แล้วนี่ดูซะก่อนเท่ไหมยา
อะ
อาจารย์แกโดนกระดูดแล้วฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจเจ้าต่อ
โอ้ย
แกนี่มันตัวใหญ่แกนี่มันตัวใหญ่
ลุง นี่ตัวเล็กก็ได้
เขียว
ตัวเล็กก็ได้นี่จัดการตัวเล็กก็ได้ นี่ตัวเล็ก
ฉันคือที่หนึ่งในเชิร์ฟ
นี่ตัวเล็กมาเลยตัวเล็กนี่ไหน speed ฉันต้อง speed speed เท่านั้น
อันนี้โดนแน่แกนี่โดนเรียบร้อย
โอ้โห ฉัน
โอ้
ไอหัว
หันหลัง
ไม่
เหลืองอ่ะ
ไปแป๊บเดียวไอ้หัวเหลืองมาจัดการฉัน
ไหนเจ้าหมีระวัง ว่า
เฮ้ยเราต้องไปแย่งคืนมันเราต้องแย่งคืนมันแล้วต่อตอร์ปิโด
ได้เร็วเร็วเร็วอ้อมอ้อมอ้อมเออนั่นแหละเจ้าหมี
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะโจ
โหดมากนี่ครับเจ้าหมีเป็นยุงนะครับ
น่า
เป็นไงเราเจ้าต่อจะไปโดนมาดูฉันเร็วมาดูฉันเร็ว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 ดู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 
ดีเพิ่มเลือดให้กัน
เอออย่างนั้น เลยกันดีดีดีเราเล่นเป็นทีมเราต้องเล่นเป็นทีม
ดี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 
เทแต้มเทแต้ม
เดี๋ยวมันมายังเจ้าหูฟังอ่ะ
ดีดีดีเรามาอยู่ตรง VIP เร็วมาอยู่ VIP เร็ว
โอเคได้
ไหน ได้เจ้าต่อ
มา
ระวังระวังเจ้าต่อ
หูฟังมาหูฟังหูฟัง
โอ้ยโอ้โห
ว้า อะไรอ่ะ
อุ้ยเจ้าหูฟังหูฟังเหรอหูฟังเหรอ
นี่
นี่แน่
เรียบร้อยอ่ะ
นั่นแหละช่วยกัน
เดี๋ยวเจ้าต่อไปโดนดูฉันดูฉันดูฉันดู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 เดี๋ยวอย่างนั้น
นี่แหละเรียบร้อย
เฮ้ยระวังเจ้าต่อไปโดนมา
ว้าว อะไรอ่ะ
ไม่ดูดคืน
จังหวะช้อนจังหวะช้อนหมีช้อน
ผีโจรบอกเลย
เฮ้ย
ว้าว
โดนซ้อมไปเรื่อยๆนั่นแหละ
นี่ดูดคืน
ดูดคืนดูด
ว้า
เอ้าโอ้ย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 
ดูด แยกกันดูดแยกกันดูด
มันแยกกันดูด
ผัดกันดูดผัดกันดูดไปกันดูด
โอ้ยเราเมื่อไหร่จะได้ใครได้ที่หนึ่งเนี่ย
แกนี่ดูดมาแกนี่ดูดมา
อีลุงตุงลัง
แกนี่ยืนนิ่ง
แกนี่ยืนนิ่งทำไมอ่ะ
นี่แหละดูดเอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
มันหันเข็มมาพอดีอะดิ
นั่นน่ะดิ
ต้องอยู่หลังเข็มมัน
มา ต้องอยู่หลังเข็มเร็วเร็วเร็วหมุนหมุนหมุน
เราต้องมีเหยื่อล่อเสียสละชีพ
นี่ไง
นี่ไงล่ะจะต่อไปจะต่อมาเอาต่อมาเอาจะต่อมาเอาเร็วเอาไป
เนี่ยแต่แล้วฉันก็โดนเดี๋ยวฉันโดนเนี่ย แล้ว
แต่ต่อมาข้างหลัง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 เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอ้ยวันนี้วันนี้วะ
นี่
การเป็นทีม
ตะลุมบอลก็น่ะ
ปิดอยู่ในซอกเขา
โอ้โห
ไงล่ะไงล่ะ
อยู่ในซอกเขา
ยุทธการนี้สุดยอดมาก
อยู่ในซอกเขา
ฉันเคยได้แผนหมีระวังหลังหมี
โอ้ ดูดมาดูดมากูบอลดูดมา
ไม่นี่ดูดคืน
เป็นไงล่ะเรื่องแผนโลก
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะทะลุ
เอ้ย
เฮ้ยคุณยายโดนอะไรอ่ะคุณยายโดนอะไรอ่ะ
ทำงานเป็นทีมจริง
มันแอบมาจิ้มยายอีกแล้วไอ้คนเมื่อกี้เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวยายจะเอาคืนมาได้ขาผมเลยจะไปสเตลหลังมาให้ดู
อะไรอ่ะ
สเตลหรือสติล
นี่แน่นี่ยาย steal ได้แล้วเห็นไหมจะต่อตอร์ปิโดยายเก่งไหม
ไม่เห็นเลย
สติลแล้วก็บิดบึ้นๆด้วยเปล่า
ไม่ใช่สตีลอย่างนั้นนี่จะต่อตอร์ปิโดยายขอยืนข้างๆนะยายกลัวกลัว
โอ้เนี่ยแล้วแกก็จะจิ้มฉันเนี่ย
ฉันไม่จิ้มแกหรอกแกอะไรจะจิ้มฉันเพราะแกจมูกยาวกว่าฉันตั้งเยอะ
จ้องจะเลื่อยเข้าขาเก้าอี้แกอยู่ไม่รู้เหรอ
เนี่ยมันจะหันมาหาไง
<laughs> ไม่ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดแกเห็นว่าคนฉันเนี่ยเป็นคนยังไงเนี่ยฮะฉันออกจะน่ารักจะตาย
พูดได้เหรอ พูดได้เหรอ
ช่วยด้วยมันดูฉัน
ไม่มี
ไหน
แก
ใครดูดเจ้าหมีเดี๋ยวฉันจะไปล่ามัน
บังอาจ บังอาจโอ้แกดูแลตัวเองเหอะแกนี่ตัวกระจ้อยร่อยแค่
อ้าวพูดอย่างนี้ใช่ไหมฉวยพูดอย่างนี้ใช่ไหมได้
เจ้าหมีข้างหลัง
ว้า
ดูดเลยเป็นไงล่ะ จะดูดฉันทำไมไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
ไปเนี่ยแหละฉันชนะแล้วอันดับหนึ่งในที่สุดนะครับในโลกแห่งยุงนะครับคนที่เป็นที่หนึ่งก็คือต่อตอร์ปิโดนั่นเองฮ่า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 
แกภูมิใจเนาะเป็นยุงเนี่ย
ใช่ฉันเป็นยุงที่แข็งแกร่งที่สุดดูจมูกยาวเลยคุยดีแหละอ้าแอะ